สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่องคนตกปลานะครับ วันนี้นะครับน้าเจมจะมาทำการ maintenance นะครับรอกของน้าเจมนะครับ เนื่องจากรอกของน้าเจมครับ มีอาการเฟืองขึ้นมือนะครับ หรือว่ามีเสียงเฟืองนะครับ ตอนที่เรากอสายนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ น้าเจมก็เลยมีโอกาสนะครับ ได้ จับ เจ้าจารบีเฟืองนะครับ จารบีทาเฟืองนะครับของปิ่นโตวัดนะครับ สำหรับรอกตกปลาทุกชนิดนะครับจารบีเกรดพรีเมียมเกรด A นะครับ วันนี้เนี่ยเจมส์นะครับก็จะลอง maintenance ดูนะครับ เบื้องต้นนะครับ ดูที่ว่าจะหายหรือเปล่านะครับ ก็มาเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวนะเจมส์พาร์ทไปนะครับพาร์ทไปตอนที่นะเจมส์ทำการรื้อรอกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ ตอนที่เราทาจารบีกัน หลังจากที่น้าเจมส์นะครับทำการรื้อรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ รอกของน้าเจมส์ครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ในการถอดรอกนะครับ ก็พยายาม เรียงกันไว้ให้ดีนะครับ ก็อันไหนถอดก่อนถอดหลังนะครับ ดูให้ดีนะครับ ก็ ของน้าเจมส์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ของน้าเจมส์เนี่ยเคยนะครับ ใช้จารบีนะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ทำการทาไว้นะครับ แต่รู้สึกว่านะครับจารบีตัวสีน้ำเงินเนี่ยมันไม่เกาะเฟืองนะครับ ตอนหลังนะเจมใช้งานนะครับ รู้สึกว่ามันมีอาการ เฟืองขึ้นมือหรือว่าเฟืองมีเสียงนะครับ ก็ทุกๆท่านนะครับ ที่ใช้รอกนะครับ ก็ ให้สังเกต ไว้ก็ดีนะครับ ว่ารอกของเรานะครับ มีอาการผิดแปลกเรื่องเสียงเรื่องอะไรการใช้งานนะครับ ก็ หมั่นดูแลรักษานะครับ สังเกตอาการ นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ของน้าเจมส์นะเดี๋ยวน้าเจมส์ทำการล้างจารบีออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้นะครับจารบีทาเฟืองของปิ่นโตวัดนะครับ มา ตอนนี้นะครับน้าเจมส์ก็ทำการใส่จารบีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตัวจารบีเองนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความ หนืดและยืดหยุ่นนะครับ เดี๋ยว หลังจากที่น้าเจมส์นะครับทำการประกอบเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเสียงของเฟืองของน้าเจมส์เนี่ยจะหายไปหรือเปล่านะครับ แนะนำเลยนะครับตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาจารบีนะครับดีๆนะครับ ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ก็ตัวนี้ครับจารบี ทาเฟืองของปิ่นโตวัดนะครับ สำหรับรอกตกปลาทุกชนิดนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวนะเจมจะทิ้งพิกัดไว้ใต้โพสต์ให้นะครับ สำหรับจารบีทาเฟืองนะครับ ของปิ่นโตวัดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับน้าเจมก็ทำการประกอบรอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราใช้จารบีทาเฟืองนะครับ ของปิ่นโตวัดนะครับ ก็ตอนนี้รอกน้าเจมนะครับ ก็กลับมาใช้งานเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ครับ ตอนนี้นะครับน้าเจมแนะนำเลยนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ จับต้องได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสดูนะครับ โอเคนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับตัวนี้ นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ หรือว่ากดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคนตกปลานะครับ และที่สำคัญนะครับ ท่านจะไม่พลาดกับคลิปดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่องคนตกปลาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า